มี ลุงแก่ๆมาจอดรถขวางหน้าอู่แล้วก็เดินลงมาแล้ว โอ้โหตั้งแต่มี CRV ขับอยู่ไอ้อาร์ต เจ้าหนี้มาทวงหนี้แต่เช้าวันนี้ ทำงานครับทำงาน โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็ เลิกกิจการไปแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวครับ ทำไมยังมี CRV ขับอย่างเขาเนี่ย บรรยากาศตอนเช้าคึกคักแล้ว โอ้รถเยอะเหมือนกันวะ เริ่มเลย ใครว่าสุรินทร์รถน้อย